เออสวัสดีครับเสียสวัสดีครับเชิญเชิญเชิญครับเสียเดี๋ยวมีผ้าอะไรมาให้ชมมั้งครับโอ,อ้พอดีเนี่ยในดูให้พี่ในดิเราดีเช่าไว้นานแล้วนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวนะครับอ่าเอสซี SC, องแรกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ให้ชมชัดๆเลยแบบไม่มีตัดต่อเลยนะครับนี่นี่องแรกนี่คือพระขุนแผนไกลเดียวยุคต้นของหลวงปู่หลิววัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโหนี่สเสน่ห์สุดยอดนะ ด้านหลังนี่หลังยันหัวใจพ่อขุนแผนนะเสียนี่ครับจานยันโอ้โหพร้อมทองวุ้ตอนนี้สวยมากองค์ใหญ่นะองนี้นะความสูงหกเซนเลยนะอีกองหนึ่งนี่คือพระปิตายันยุ่งเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเนื้อนวะหรือเนื้อเมฆสิทธิ์เนื้อนวะนวะหรอโอ้โหอนวะสร้างแค่พันองค์นะเสียนะใต้ฐานจะมีเลขลอลิงแปดสี่นะครับโอ้โหสวยมากครับทุกคน นะพระเสียต้นหูสุดยอดพระปิตายันยุ่งเนื้อนวะปีสามสี่สร้างหนึ่งพันองค์และองค์สุดท้ายนี่เด็ดเลยนะสร้าง <99 S 2> <99 S 1> เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าองอค์นะโหเ,โเพชรแท้ไหมเนี่ยเลี่ยมเพชรแท้ไหมเนี่ยโอค้คโอเค้เพชรก็แท้นะครับนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นรอตอทอไล่แตงทองรวยเต็มที่นะครับเนื้อนวะโลหะหลวงปู่หลิวท่านสร้างและปุกเสกในปีสามเจ็ดนะครับนะเนื้อนวะจัดสร้างน้อยกว่าเนื้อทองคํานะเนื้อทองคาสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบองค์ เนื้อนวะนี้สร้างแค่99องค์เท่านั้นนะครับนะครับนี่สวยมากด้านหลังจะมีเลข99แล้วก็ต่อโค้ดลอลิงมีเส้นรัศมีอ๋อต้องขอบคุณเสียมากๆเลยนะครับวันนี้ที่นําพาสสวยๆมาให้รีวิวรอบหน้าเอามาอีกนะอโอ้โหรอตาทอนี้สักห้าหมื่นได้ไหมยังเงือยเก็บไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนาะสุดยอดจริงขอบคุณมากครับเสียสวัสดีครับสวัสดีครับ